สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางลาวกาชาดนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะ เมื่อวานเป็นงวดที่2เนาะเพื่อนๆจ๋ารางวัลที่ออกนะคะ 0 3 5 และล่าง 0 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนเนาะค่อยไปรับชมแนวทางวันที่2กันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามและทุกไลค์ทุกแชร์เนาะเมื่อวานนี้นะคะท้ายคลิปเนาะแอดบอกแอดชอบ 7 5 และ 0 เนาะก็ขอให้มานะคะ ก็รางวัล 3 ตัวบนนะคะ 0 3 5 ค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น 0 เข้าที่เด่น 5 นะคะ วิ่งรูด0เนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะค่ะเพื่อนๆค่ะตัวเจาะเนาะ0 3 5 3 5 นะคะ 35โอ้ยมี 5005 นะคะ75 นะคะ ส่วน 35 แล้วก็ 56 นะคะ 35 ข้ามไปนะเพื่อนๆจ๋าก็หลุดนะคะแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าที่ 0 และ 5 นะคะ ส่วนล่างค่ะ 02 เนาะเข้าที่เด่น 0 นะคะวิ่งรูด 0 เนาะ ส่วนตัวเจาะค่ะเพื่อนๆค่ะ แอดก็มีแค่ 05 07 และ 09 นะคะ ส่วน 02 ของเราไม่มาเพื่อนๆจ๋า หลุดนะคะแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ งวดที่ 2 เข้าเฉพาะตัวเด่นและก็ตัววิ่งรูดนะคะแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยเจาะไม่เข้านะคะ เจาะเฉียดไปและเฉียดมาเนาะเพื่อนจ๋าแต่ถ้าใครหยิบยกนะคะ 7 5 และ 0 เข้าไปวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวเราตามต่อนะคะลาวกาชาดเนาะงวดที่ 3 นะคะ วันนี้เป็นงวดที่ 3 เนาะก็ขอให้มาขอให้ปังละกันนะคะ เนาะ ตัวเด่นนะคะแอดไม่สบายแล้วเจ็บคอแล้วตัวเด่นนะคะ 9 นะคะเด่น 9 เอ้า 8 ขึ้นก่อน หรือ 8 จะมาเพื่อนๆจ๋า ตามด้วย 9 นะคะ ตามด้วย 6 และตามด้วย 1 เนาะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ แอดขอไปที่ ที่แรกแอดรูดแต่ 9 นะคะ แต่เมื่อกี้ 8 มันดูมาเด่นๆ ขอเพิ่ม 8 ด้วยนะคะ ใครชอบ 8 รูด 8 ใครชอบ 9 รูด 9 นะคะ แต่ตัวที่เด่นๆก็คือ 9 นะคะ 9 มาเด่นเนาะ 8 ก็มาคู่คี่กับ 9 นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณานะคะ ชอบ 8 ตาม 8 ชอบ 9 ตาม 9 นะคะ ชุดเด่นค่ะ 9 8 นะคะ 9 5 <coughs> ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะ ก็เลยเป็นหวัดเนาะเพื่อนๆจ๋า 92 นะคะ 39 69 นะคะ 85 จ้า ชุดกันค่ะเอาไปที่ 2 3 นะคะ 8 0 1 9 9 9นวลจ๋าชอบ 99 นะคะหรือจะกลับหัวเป็น 66 นะคะ อันนี้ไม่รู้เนาะนวลจ๋าแต่ชอบ 99 นะคะ วันนี้ 95 นะคะ ตัวเน้นเนาะ 39 69 และขอไปที่ 85 นะคะ ส่วนชุดกัน 80 ชอบนะคะ 80 ไม่รู้จะมาไม่มานะคะ แต่ก็ชอบนะคะ แล้วก็ 99 นะคะ อย่าลืมกลับหัว 9 ด้วยเด้อ ไปกลับนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เนาะตัวเลขเราก็ได้จากการคำนวณนะคะ จากสูตรเนาะจากผลรางวัลที่ออกไปแล้วเนาะยังไงก็ตามก็ขอให้มาแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะชอบ 9 มากนะคะ ชอบ 9 มาก แต่ตอนที่ลงตัวเด่น8เรียก 9 แต่ 8 มาเขียน 8 นะเพื่อนๆจ๋าก็ถ้าใครชอบ 8 ก็ตาม 8 ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ เมื่อวานเจาะหลุดไปนะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นและตัววิ่งลูดเนาะแล้วก็เข้าตัวที่แอดชื่นชอบด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ